อ่ะโอเคนะครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม เอ่อเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับโอ้โหน่าจะประมาณเดือนกว่าๆเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้เวลาทริปนี้ทริปนี้เซอร์ไพรส์มากทริปนี้ประมาณ ตีสี่ครึ่งนะครับผมสี่โมงครึ่งตีสี่ครึ่งก็ เออยอมรับเลยว่า ไม่ได้ตื่นเช้ามาตกปลาแบบนี้นานแล้วนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณนะนะอ่าหลายๆท่านนะที่ไถ่ถามกันเข้ามาไม่รู้ว่าลืมกันหรือยังนะครับผมหรือว่าจำผมได้ไหมนะครับผมว่า ช่วงประมาณเดือนกว่าที่ผ่านมาผมไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับผมเพราะว่า มันไม่ค่อยได้ออกหมายนะครับแล้วก็อีกอย่างออกหมายครั้งหนึ่งก็ กล้องมีปัญหาอีกนะครับแต่วันนี้ก็จะพยายาม บันทึกแล้วก็ถ่ายทำให้ได้มากที่สุดนะครับผมก็อย่างที่ หลายๆคนติดตามผมมาเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่ากล้องเนี่ยมันบันทึกก็จริงครับแต่มันจะตัดเป็นภาพนิ่งแต่การบันทึกวิดีโอมันก็ยังดำเนินต่อไปนะครับผมบางครั้งก็ บันทึกก็ไม่ได้อะไรไม่รู้ของมันของกล้องนะก็คลิปนี้จะพยายามนะครับถ่ายให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม คลิปนี้หวังว่าจะ ให้นะนะท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม ก็ ผมไม่ได้อย่างอย่างที่บอกนะผมไม่ได้ตื่นเช้ามาตกปลาแบบนี้นานแล้วนะครับผมแล้วก็ที่อ่างที่ผมจะไปเนี่ย ผมไม่ได้เข้าอ่างนี้ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะ นานมากครับผมอ่างนี้มีอ่าสตอรี่กับผมเยอะมากนะครับผมก็ เดี๋ยวก็ไปติดตามกันหน้าหน้าหน้าหมายเนาะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว ขอขับรถก่อนนะ
ผมนี่เหนียวหนึ่งอ่ะ
ติดออกเลย
ก็ห้องอย่าง
เฟียบบอล
กันเลย
ของอะไรครับอ่ะ ห้าไปเลยยัง โคตรใหญ่อะ นะครับผม ก็เมื่อกี้อ่ามันมันมืดอยู่เนาะมันมันเขาเรียกว่าอะไร ฟ้ากำลังจะสางนะครับผมก็ผมได้ตีเบ็ดทิ้งไว้หนึ่งชุดนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่ามันจะกินระยะไหนนะและตอนนี้ผมก็เลย ได้ปลามาหนึ่งตัวนะก็เลยลวด บอกท่านผู้ชมเลย นี่ ซา ยังใหญ่ครับปลาตะเพียน แต่ตัวสวยมากครับท่านผู้ชม นะตัวนี้น่าจะมีโลกว่าๆเลยครับผมน่าจะมีโลโลกว่าสวยมากนะ เดี๋ยวอ่าผมจะไปถ่ายบรรยากาศโดยรอบ ให้ได้ดูให้ให้ได้ชมกันนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกอ่างนี้ผมไม่ได้เข้ามาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับผมก็ ครั้งนี้ก็มาล้ำลึกถึงสตอรี่นะครับผมที่เคยอ่ามาตกในครั้งก่อนๆนะ มีอ่ะก็อยู่พรกับหูมีไปเลยกินคนเดียว ได้ว่าอันจากคน มีจมูก คนอาจจะโอ้ยพรก็ได้ ก็อิ่มแล้วเนี่ย
คำว่าล้นตลาดเลย
รถตลาดแหละ
อืม
ไม่ได้หมอลงเลยนะเนี่ย หมอลง
ลุกอ่ะพี่ฮะ ดกอย่างท้าทายเลยอ่ะ เนี่ยท่านผู้ชมส่วนมากจะเป็นไซส์นี้นะเยอะมากนะครับผมแต่เมื่อวานเขาไปเยอะนะแต่วันนี้ก็เป็นวันที่สองก็เดี๋ยวมาตามชมครับว่าวันนี้จะได้ไปกี่ตัวนะครับผมแต่ส่วนมากจะเป็นไซส์นี้หมดเลยครับยี่สกนะยี่สกเล็กครับผมประมาณ สองตัวโล เท่าแขน ชมยาวๆครับผม
เอามาเอาตังเลยตังเลย แรกว่ะ
ครับผม
กายให้รอบแล้วก็หุ่นนี่
ก็เป็นตัวสวยครับปลานิลนะครับเหยื่อยังไม่แตกเลยครับผมก็กินคันเมื่อกี้นะคันที่ได้ยี่สกเมื่อกี้ครับผม เนี่ยตีไปถึงห้านาทีกินเลยนะครับผมถือว่าใช้ได้นะ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันเรื่อยๆนะครับผมถือว่าน่าจะสนุกครับวันนี้
ไหลเรื่อย
อู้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  เราเสือน้ำเงินน่ะ มันเดี๋ยวนี้มันส่วนมากมันได้อยู่แต่ยันปากน้ำมันแต่ยะตอตาเนี่ย อู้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  ก็ได้กัน
อู้อู้อู้ โอ้โอ้ปลากินปลากิน นี่ไง
ไหนปลากินปลากิน
ปลากินปลากิน นี่เราอ่อนสามมี
ปลากินปลากิน
อ่อนอ่อนเฮ้ยมันอ่อนสามเลย
ตึ้มรุด
ไอ้หนุ่ยก็ไม่รู้กันกันแล้ว
มัดเบ็ด
โอเค
มัดไหนเออ
ไม่รู้
เอาไปตา
ปลาไม่รู้แต่ปลาไม่รู้ ว่ายไวระวังโดนโดนดวน ปลาปลา
แน่เถอะแน่เถอะ มันต้องขึ้นเลย
เนี่ย ปลาคนเผลอเผยหูตัวใหญ่ตัวลุงอ่ะ
ยอดเราเด้งอ่ะได้ตัวรถใหญ่อ่ะ
นั่นให้หมอ
นอนนอนนอน นี่นี่ นี่ก่อน
นี่กะ หน่อยหนึ่ง ถ้ามันถึงถ้ามันถึงทุกมันมันถึงเจ็ดเลย แต่กี้มันถึง เอาทุกอ่อนเลยที่ลงเด็กเขามาถึงเยอะตอนมันมือ
วันง่ายเขาไปย้อนทำที่มันก็ย้อนลงคุณ กินได้มันปากกันเต้นๆอ่ะ เยอะนั่นแหละ
คอยประมาณนั้น
ตึงเปิดแก้วแก้วมันน้อยน้อยได้กันเนาะ
หอกน้ำเบ็ดนี่เลย
นี่ล้างนี่ล้างนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แน่นขนาด
ล้างหน้ากัน
ดีป่ะ
นะ
แน่นขนาดนั้นเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวหาน่ะ
เออ
มันกินเขาก็บีบ เนี่ย การเปลี่ยนไรรอบอ่ะ
ล้างมือตรงนี้ มันมีบอลตาอยู่ เจ้าหญิง
ใส่ตัวอ้วนก็ได้นะ ใส่ตัวอ้วนก็ได้นั่นแหละ
มันกินนี่หนูจะขี้ข้านรอ เอาที่มันแน่นดีกว่า
มันมาริมไปริมมาเดี๋ยวมันดูคนเดียวนี่
แม่
โอ้เหมือนแล้วนี่
แม่น้องน้องล้างมือตรงนี้ได้เหรอ
ดู เป็นหน่วยเก่าไอ้หน่วย วาง เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ก็ ผมได้ยี่สกประมาณ หกถึงเจ็ด ตัวเหมือนกันนะครับผมก็ตะเพียนใหญ่ตัวแรกตัวหนึ่งนะครับผม กระชังขาดครับผมเป็นรูขนาดนี้เลย เหลือไปยี่สกแค่สามตัวเองแล้วก็ปลานิลตัวเดียว เซ็งเลย ตอนนี้ก็ตามนั้นเดี๋ยว ตอนนี้ก็ประมาณ กี่โมงวะ บ่ายโมงครึ่งนะครับผมเดี๋ยว ภาคบ่ายนี้เดี๋ยวมาเอ่อ ลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะ เซ็ง รู้นะรู้นะเสียดายเสียดายมากครับปู่กระชังรู้ขนาดนี้
อืม ทำไรแล้วลองพอ
ตรงไหนวะ
ยุดก่อน
ไฟมาผมม่วน
ยุดก่อน เอากว่ามันเอา ก็รับ ตรงเวลาเหมือนกูเตือนนั่นนะ กูไฟ เมา มาลองดูแต่คืนนี้เออใส่แต่
อู้ตะเพียนเว้ย เอาคืนเอาคืนตัวนั้นหลุดไป
เออ ฮะ
นี่ท่านผู้ชม ตะเพียนตัวสวยมากนะครับผมก็ได้ตอนนี้ได้ตะเพียนสองตัวละ เมื่อกี้หลุดครับผมตัวตัวแรกนะ กระชังรั่ว แต่ตัวสวยนะครับสวย โจรกันออกอีกแล้วหมูนี่
นี่อ้อมนี้นี่เนาะ ที่หาออกเนี่ยนี่เนาะ อ้อมนี้อ้อมนี้ เอ้า ชิวเหรอ
นี่ด้านดีเนี่ยครับ
ไปไหนก็หนูมันอยู่ในเนี่ย
นี่ ตัวเล็กนี่ครับเป็นตะเพียนนะครับผมถือว่าตัวเล็กนะตัวนี้ ได้ได้พี่พี่นะครับ
ใช่ไหม
นั่นแหละ
อ๋อมันหลอดไป
โอเคขอบคุณครับไปครับ
วันนี้ได้ก่อน
วันนี้ได้ตัวเดียว โอ้ผิดกลางเหรอ
นั่น เอา นี่มานี่จะไปไหนล่ะจ๊ะ
โอเคขอบคุณครับ
เอ๊ะหลังไหนจะกินฮะ
คือคือเป็นผิดคัน วัดผิดคันเลย
วัดผิดคัน
ส่วนมากจะไซส์นี้นะครับผมก็ไม่ได้โชว์ให้ดูทุกตัวนะแต่ก็จะโชว์ให้ดูเป็นบางตัวนะ วัดผิดคันเมื่อกี้ก็แต่ แต่ถ้าไซส์โตๆนะผมว่ามันเลยครับแต่ตัวนี้ก็ ไซส์ประมาณโอเคครับ
ของเต้แบบพุ่งเลย ทำได้ไว้เนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
จางจางจาง
ฮะ เออรุดไปแล้ว
มาไปเลย
จุเอานี้
มาเว้ยมาผมว่าเล่นอ่ะ
เตือนแล้วมันยังมาเดี๋ยวนี้เนาะ
มันยังไปเลยนะ
นึกว่าจุนึกว่าจุเข้าหนูเขาไม่มาเลย
เอาเอาจะตักขึ้นไปจะตั้ง
นี่แล้วหรอ มันเงี้ยดิ
ลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมา
ขอบคุณครับ
ลอย
หมดเลยอยู่นั่นน่ะ
ม้วนม้วน
หันหันหันไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย เอ๊ะหลังนี้เอาดีเว้ย หลังเดียวได้พออ่ะ เจ้าหลังกินหลังเดียวนะ มันกินหลังเดียวยังออกมาแล้วดิลงหลังเดียวนะป่ะ
เครียดนะ
มามันง่ายหลังเนี่ย
แต่
หลังเดียวไม่เอาไอ้หนุ่ยเล่นเจ้านะ
เฮ้ยมึงไปมุดหรอ อ่า ก็ใกล้หมดเวลาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ทริปนี้ก็ไม่ ไม่ใช่ทริปนี้ก็ไม่ได้อ่าได้ถ่ายอะไรมากมายนะครับผมก็อ่าส่วนมากจะเป็นจังหวะที่ปลากินแล้วก็ได้ปลามากกว่านะครับผมทริปนี้อาจจะเป็นทริปสั้นๆนะครับผม <laughs> ก็ ตอนนี้หลังจากที่ถามนานะเขาที่มาตกด้วยกันนะครับผมเขาบอกว่าเมื่อวานนะกินจัดนะครับหน้าดินนะกินจัดมากนะครับผมผมก็เลย <laughs> มาตกวันนี้วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ บางตัวห่างตัวนะครับไม่ใช่ว่าไม่กินนะมันก็กินอยู่แต่ก็มันจะมีบางจุดที่กินนะ เมื่อวานจุดที่ผมอยู่ตรงนี้ครับผมเมื่อวานดึงเยอะมากนะครับผมแต่ว่าวันนี้ก็ห่างตัวนะครับก็จะมีบางจุดกระจายไปนะครับผมแต่ส่วนมากก็จะเป็น ปลายี่สกนะครับผมแล้วก็ ผมก็ได้ปลานิลที่กินหน้าดินไปประมาณสามตัวนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวสักพักก็จะเก็บของแล้วนะครับผมเดี๋ยวสักพักก็ก็จะเก็บของเดี๋ยวไป ชมผลงานผลงานสปิวนะครับของน้ามิ้นนะครับผมแล้วก็ผลงานหลิวของน้องแชมป์นะครับผมเพราะว่าน้องแชมป์กับน้ามิ้นเนี่ย ไปตกอีกจุดหนึ่งคือจุดตรงนู้นนะครับผมส่วนผมก็มาตกหน้าดินตรงนี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวสักพัก ไม่ใช่ เดี๋ยวสักพักนะสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ชมอีกสักพักหนึ่งถ้ามันยังไม่ดิ้นมันไม่มีอาการเดี๋ยวผมก็ จะขอมาสรุปและปิดคลิปนะครับผม อ๋อถือว่า ไม่ได้มา feel แบบนี้นานแล้วนะครับส่วนมากคงจะไปเขื่อนไปหมายธรรมชาติมากกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นบ่อกึ่งธรรมชาตินะสำหรับบ่อนี้ผมไม่ได้มาประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับผมสมัยก่อนผมยังตกเป็นตกสปิวอะสปิวสองคอครับผมประมาณนั้นนะครับผมหน้าดินผมผมยังไม่ตกนะเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมผมตกฝั่งโน้นนะ นู่นผมตกฝั่งโน้น นู่นผมตกฝั่งโน้นเมื่อก่อนนะแต่เมื่อก่อนอะ เมื่อก่อนน้ำจะแห้งกว่านี้ไปเยอะนะครับน้ำจะน้ำจะอยู่ด้านล่างนู่นผมก็จะตกเป็นสปิวนะ อ่าประมาณนั้นนะของอ่าในรอบสมัยก่อนนะสมัยเมื่อสิบปีที่แล้ว ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวก็จะทยอยตอนนี้ผมก็ทยอยเก็บของแล้วนะครับผมแล้วก็ตีเบ็ดทิ้งไว้แล้วก็ รอปลามันกินกินแล้วก็เก็บกินแล้วเก็บเดี๋ยวมารอดูอาการอีกสักพักว่ามันจะกินไหมนะ แต่ ผลงานสปิวหลิวนี่อย่างนี้เลยวันนี้ วันนี้หลิวสปิวเข้าดีมากเข้าดีเข้าดีสุดๆเลยครับผมแต่ผลงานหน้าดินค่อนข้างที่จะเงียบนะ อ่าพรุ่งนี้เปิดเปิดอีกวันหนึ่งนะพรุ่งนี้เปิดอีกวันเป็นวันที่ห้าธันวาเป็นวันพ่อนะอ่าทางอ่าคณะกรรมการของอ่างนี้ก็จะเปิดให้อีกหนึ่งวัน เดี๋ยวผมไม่แน่เดี๋ยวขออนุญาตผบก่อนถ้าให้มาก็อาจจะมาซ้ำนะถ้าไม่ได้มาก็เจอกันคลิปหน้านะ เนี่ยประมาณนี้แหละครับ รอลุ้นกันอีกรอบหนึ่ง อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้ก็ ปลาไม่กินแล้วครับผมเดี๋ยวผมก็จะเอาปลานะครับไปอ่าปิดคลิปอ่ะเดี๋ยวมีปลาของผมนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน <laughs> ให้นิดเดียว เนี่ยได้แค่นี้ครับผม
เรื่องไหนเขากินเหล้ากันอ่ะ
โอ้ มาจะเอาฟ้าผมรถจ้าอายเอามาแม่
ก็อ่ะครับเดี๋ยวไปชม ผลงานของสปิวกับหลิวของ อ่ะครับเคลียร์เลยเคลียร์เลย thank you ขอบคุณครับ เอ่อของน้ามิ้นกับของน้าแชมป์นะครับผมไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะ อ่ะโอเคนะครับผมนี่ก็เป็นผลงานนะครับผมทั้งสปิวหลิวนะครับผม อ่าสปิวจะเป็นผลงานของน้ามิ้นนะครับผมนี่น้ามิ้นนะครับผม นี่หลิวจะเป็นผลงานของน้าแชมป์นะครับผมน้องแชมป์นะครับผมสำหรับผมจะเป็นผลงานของหน้าดินนะก็เสียดายมากครับสำหรับผลงานผมที่มันหลุดไปนะอย่างน้อยก็มีผลงานให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับผมก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับเหยื่อพาเพลินครับไม่ว่าจะเป็นเหยื่อหน้าดินและเหยื่อสปิวชิงเดียวนะครับผมก็ตอนนี้มันมืดแล้วนะครับผม โอเคนะไม่ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเดี๋ยวยังไงขอตัวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ